จากทุ่งเสน่หาสู่วาสนารัก ที่มาพร้อมกลิ่นอายยุค เก้าสิบ ใครลูกใคร คุยก่อนชมตอนแรกเสาร์นี้กับสี่นักแสดง ไอซ์พานุวัฒน์ ณิชาณัฐนิชา แพรพิชาภา และโบ๊ทธารา
ค่ะจากวาสนารักตอนนี้นะคะหลายคนรอคอยกันมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งหลายคนที่ติดตามดูทุ่งเสน่หาเนี่ยนะคะเราก็จะรู้จักบรรดาแม่แม่พ่อพ่อนะคะ
ค่ะ
ออของเด็กๆเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้เด็กๆเขาโตกันแล้วเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยไม่ทราบว่าคุณผู้ชมนะคะจำกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวเขาแนะนำตัวกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าคนนี้คือใครลูกเต้าเหล่าใครคะ
รับบทเป็นกันพลครับผม
อ๋อน้องกันโตแล้ว
น้องกันครับผม
เป็นลูกของเป็นหลานย่าสำเภา
เห็น เห็นตั้งแต่ปีนเข้าฝาหอย
หลานย่าสำเภาครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะโตขึ้นมาแล้วจะหล่อตอนเป็นเด็กเราว่าหล่อแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
อือค่ะสบายดีนะลูกนะ
สบายดีครับ
เราเหมือนเป็นคนข้างบ้านเขา
ใช
อยู่ในหนองน้ำผึ้ง
่ ค่ะนะน้องกันนี่ก็รับบทโดยไอซ์นะคะอ่านั่นลูกใครคะ
หลานนะ อ่า
ค่ะเป็นใกล้รุ่งค่ะลูกของพ่อพไทยกับแม่ดวงมณีค่ะ
พ่อพระไทยที่เป็นลิเกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วแม่ดูมณีอะครับ
ย
แม่
นี่ก็โตมากแล้วเนาะ
ค่ะ
แม่ดูมณีก็อยู่ในคณะลิเกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อแต่เราไม่เคยเห็นแม่หนูเลยนะ
เออ
ก็จะมาในวาสนารักเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแต่เรารู้ว่าพ่อหนูเจ้าชู้หล่อมากเล่นลิเกดีดีเออ
พี่เป็นแฟนคลับพ่อหนูอย่างนี้
อ๋อ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เป็นแม่ยก
เอออ่ะไอ้คนนึงล่ะคะ
เอ่อแพรรับบทเป็นพนสาค่ะ เป็นลูกของพ่อมิ่งขวัญ แล้วก็แม่ยุพิน
โอ้โห
โอ้นี่พี่ติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อแม่หนูความเห็นพ่อแม่ต้องบอกว่าเราเห็นความรักของพ่อแม่หนูมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะลูก
ใช่ ใช่แล้วพ่อหนูเป็นคนดีมากอะไรอย่างนี้
แม่ล่ะคะ
แม่หนูก็เป็นคนสวยไงน่ารักมากเออ
เออ
หนูได้เชื้อพ่อเชื้อแม่มา
เป็นเพชรชลาแห่งหนองน้ำผึ้ง
ค่ะ
เออ
อ่ะแล้วอีกคนเออเราล่ะ
เราล่ะลูก เราล่ะลูกเป็นใคร
อ๋อผมเป็นเพทายครับผมเป็นลูกของพ่อไพฑูรย์กับแม่จินดาครับ
พ่อไพฑูรย์กับแม่จินดา
คือพี่ท็อปจรนกับอุ้มอิสยาใน
อืม อ่า
นี่ไม่ใช่นี่เราก็รู้อยู่เหมือนกันหนูแล้วหนูรู้ไหมว่าพ่อหนูเนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่เขาจะมาเอ่อลงเอยกับแม่หนูเนี่ย
ลงเอยกับแม่เนี่ย
ใช่เพราะ
มีเรื่องราวเยอะเลยนะ
แล้วผมก็มีพี่สาวต่างแม่ด้วยไงใช่แล้วก็มี
อ่า
อ๋อ
น้องชายแท้ๆคนหนึ่ง
ได้เจอหมดเลยไหมคะในวาสนารัก
อ๋อพี่สาวต่างแม่เรารู้จักนะ
ใช่เจอหมดเลยครับ
พี่สาวต่างแม่เรารู้จักจันเพนเราเห็นตั้งแต่แบบเป็นเบบีเลยนะ
จันเพน
เป็นข้างบ้านก็จริงๆนะคะคนดูก็เหมือนเป็นข้างบ้านในหนองน้ำผึ้งอย่าง
ใช่
ครับ
นี้นะ
ใช่ค่ะตอนนี้เด็กๆก็โตกันแล้วนะคะแล้วนี่จะเรียกเราว่าอะไรคะเนี่ย
เรียกพี่นั่นแหละค่ะ
เรียกพี่นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
อ่ามาพูดถึงว่าเราเนี่ยนะคะจะได้ชมวาสนารักกันในวันเสาร์ตอนแรกแล้ว
อืม
เอ่อเนื้อหาหรือความเข้มข้นการเปิดเรื่องราวมาจะเป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่พอ ทุ่งเสน่หาจบปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็มี teaser ของ วาสนา
วาสนารัก
วาสนารัก
รักตามมาเลย
ใช่
นะคะะตอนแรกความเข้มข้นเนี่ยจะเสนอยังไงใครพอพูดได้บ้างคะ
มองหน้ากันลึกลัก
มองหน้ากัน เพราะว่ามีนักแสดงเยอะมากเลยนะ
เยอะมากครับ
เออ
อือค่ะ
ก็ถ้าเป็นในเรื่องของวาสนารักจริงๆ คนที่ไม่เคยดูวาสนาเอ้ยไม่เคยดูทุ่งเสน่หา
เออ
ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราตัดสรุปมาให้ในเบรกแรก
อ๋อ
เรื่องราวทั้งหมดของทุ่งเสน่หา
ค่ะ
แล้วก็มาต่อด้วยวาสนารักเลย
ค่ะ
จะมีการแบบว่าเท้าความเดิม
ท้าความเดิมใช่ครับ จะสรุปเรื่องราวทั้งหมดมาให้เลย แล้วก็มาต่อด้วยรุ่นรุ่นแม่แม่เราที่เปลี่ยน cast เป็นแบบรุ่นที่อายุโตขึ้นแล้วก็จะมี
เป็นแม่ก้อยธริกาอะไรแบบนี้
ใช่ครับ แล้วก็จะมีรุ่นของเราที่เป็นรุ่นรุ่นเด็ก ก็จะเป็นเรื่องราวของน้องๆก่อน
ค่ะ อืมค่ะก็คือรุ่นเด็ก
ใช่ครับ แต่ว่าเข้มข้นเหมือนกัน ก็จะมีเรื่องราวมีปมตั้งแต่เด็กเลย จะตามจีบตามง้อมีปมนั่นรวมถึงรุ่นผู้ใหญ่ด้วยเขาก็จะแบบฟาดฟันกันตั้งแต่เริ่มเรื่องเลย
อืม
อ๋อ
เรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นในตัวอย่างก็คือเป็นกลิ่นอายของยุค เก้าสิบ
ค่ะ
ในสมัยนั้นที่หลายคนนี่คืออาจจะยังไม่เกิดหรือยัง
ใครเกิดบ้างในยุค เก้าสิบ
ยังเลยครับ
ผมเกิดพอดีสามเก้าช่วงนั้นครับ
อืม สามเก้านิชาสามเก้าค่ะ
เก้าปลาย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 แล้ว
เออ
ก็จะทานยังทานพวกตู้โทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่รุ่นนี้อาจจะแบบเห็นแค่เป็นตั้งเป็น
อ่า
prop ตามถนนเลยอาจจะไม่เคยใช้กันครับ
อืม
เป็นบล็อกเลยใช่
เป็น prop prop จริง
เป็นเพราะ
ของไอซ์
ผมว่าเด็กๆรุ่นนี้อาจจะแบบไม่ไม่รู้จักแล้วว่าตู้โทรศัพท์แบบใช้ยังไงอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ของไอซ์ประทับใจอะไรกลิ่นอายอะไรของยุค
ค่ะ
เก้าสิบบ้าง
ก็จะมีเอ่อทั้งเพจเจอร์ใช่ไหมครับบัตรจีบบัตร
อืม อ๋อ
เสือกบัตรอะไรเนี่ยครับไม่รู้
บัตรจี บ
มาจีบมาจีบ
ก็คือคือเราคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ปรึกษาพี่ดุลว่าสมัยนั้นนะใช้แบบนี้เหรอเขาบอกว่าเนี่ยแหละคือ
เออ
symbolic คือสิ่งสำคัญ
อ่านี่ไงบัตรจีบบัตรจีบ
ค่ะ
ใช
ใช่ครับสิ่ง
่
ค่ะ
สำคัญที่แบบว่าที่ต้องการที่จะสื่อออกไปได้ดีครับ
อืม
เออ
ค่ะ
ค่ะซึ่งจริงไอ้นี้เราถามคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะ
ครับผม
ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ในยุคนั้นกันพอดีเลย
ถามพี่ก็ได้พี่
ถามพี่ก็ได้ เอาพี่ก็ทำอะไรบ้าง
ของณิชาเองก็ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
มีการโชว์ความสามารถทางด้านการร้องลิเกด้วย
อืม
ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ยากมากค่ะรำลิเกค่ะก็เป็นอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ทำด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอ
อืมแล้วทำออกมาเป็นยังไงคะ
ก็ต้องรอดูค่ะว่าโอ
นี่
ชาเคย
เคห
นี่นี่
งิ้ว
รือเปล่า
นี่
มาก่อนเนาะแต่มาอันนี้คือมาลิเกเลย
ใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงความท้าทายที่เรา
จริงๆมันมันต่างกันมากๆแม้กระทั่งแบบท่ารำของลิเกอะไรเงี้ยค่ะที่จะทุกครั้งที่เขารำคือมันจะเป็นท่าที่สื่อความหมายหมดหรือว่าจังหวะทำนองก็ต่างกันมากๆค่ะ
ครับ อืมอืม
อืมตอนนี้ก็อ่อนช้อยนะดูจากในภาพอันนี้คือซ้อมก่อน
ใช่
ถ่ายใช่ไหมคะซ้อมก่อนถ่ายนานไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆไปเรียนมาสองชั่วโมงก่อนค่ะเสร็จแล้วก็มาถ่ายตรงนี้
อ่าอ่อนช้อยงดงามนะคะอ่ะมาที่แพรบ้าง
โอ้
ค่ะ
พรรณษาในตัวอย่างเป็นยังไงคะพี่แหม่ม
ค่ะ คือมีหลายไม่ใช่ในตัวอย่างมีหลายคนนะบอกว่าเป็นลูกของพ่อมิ่งกับแม่ยุพิน
ค่ะ
พ่อแม่ก็ดีดีนะแต่ดูลูกเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูละครเลยนะแค่ดู teaser เนี่ยดูแล้วว่าทำไมลูกแบบแบบนี้ได้ไงคะ
เกรี้ยวกราดมากค่ะ
เกรี้ยวกราดอะ
ลูกเรียกว่าเป็นตัวจี๊ดดีกว่า
อ๋อตัวจี๊ด
อืมตัวจี
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ภาษายุคนั้นเลยนะตัวจี๊ด
สาวม่าน
ใช่
เนี่ย
แต่ว่าคือใน part เด็กอะเขาจะเป็นเด็กที่แบบไฟไฟนิดนึงคือเป็นคนตรงๆ
อืม
โตขึ้นมาก็ยังเหมือนเดิม แต่ก็อาจจะมี part บางอย่างที่ มีมากกว่าการแบบโมโหหรืออะไรก็ตามหรือการเอาชนะ ก็อยากให้ติดตามตั้งแต่แบบแรกจนถึงตอนโตเลยว่าแบบพัฒนาการของตัวละครมันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรยังไง
ค่ะ
แล้วแต่ละตัวเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง
อืมสรุปว่าทำไมไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่
อืม เออ
เพราะว่าเขาเป็นคนตรงๆไงคะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเอ่อ
ใช แบบว่าเด็กก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้
เออ
ตอบไม่ตรงคำถาม
อย่าอย่า
หนูเป็นไอซ์ตอนเช้า
อย่า อย่าจิกตาใส่พี่สิคะ
เออ เออเออคืออะไรเนี่ย
หนูกรีดอายไลเนอร์ยาวไปหน่อยค่ะ
อ่า
อ่ะมาที่โบ๊ทบ้าง
ครับ
เพทาย
ของผมก็จะเป็นถ้าเป็นใน part ผมจะจะเหมือนทำตามความฝันและจะไปเรียนเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ
อืม
เออ
ใช่ก็จะเห็นในตัวอย่างเป็นเครื่องวงเครื่องแบบอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเดิมตั้งแต่เด็กยันโตก็จะตามจีบพรรณษา
ค่ะ
อืม
มาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงเส้นคงวาก็ไม่สนใจเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ย่อท้อแต่พรรณษาก็จะไปชอบพี่กันจะเป็นแบบว่ารักหลายๆเศร้าหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีในมุม
อืม
part ของครอบครัวด้วยก็จะเห็นบรรยากาศต่างๆความอบอุ่นเป็นต่างจังหวัดในยุค เก้าสิบ
เออปั่นจักรยงจักรยานนี่ปั่นเป็นกันทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีใครต้องมาหัดปั่นจักรยานในเรื่องนี้บ้างไหม
ไม่มีนะไม่มี
อ้าวอ้าว
ไม่ต้องชี้ผม ไม่มีทุกคนปั่นเป็นหมดแหละใช่นี่ก็เป็นแบบเหมือนบรรยากาศเด็กๆต่างจังหวัดเขาก็จะมาปั่นจักรยานเล่นกันอะไรเงี้ย
เออ
นึกถึงวันวานนะ
เออได้ถึงวันวาน
ใช่แล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นอ่าสี่คน
คือโตมาด้วยกัน
ค่ะ
ใช่ตระกูลสมัครเขตกรครับ
อ
อ่
ครับผม
๋อค่ะเออพูดถึงสกุลนี้เนี่ยนะคะเอ่อที่จริงเพทายกับน้องกันนี่ก็ถือว่าเป็นเอ่อ
า ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องใกล้ชิดกันนะ
ค่ะ
ใช่เป็นญาติ
เพราะว่านี่เป็นลูกของเอ่อไพวันนั่นก็เป็นลูกของไพฑูรย์ก็
ไพวันครับ
ค่ะ
ใช่
เป็นเอ่อหลานหลานย่าเนาะหลานย่าสำเภาเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณย่าเรานะ
หลานย่าหลานยายใช่ครับ อืม
ทราบหรือยัง
ครับ
แล้ววันนี้คุณย่าไปทำบุญที่วัดนะ
เออนี่สองคนนี้ต้องมาเข้ารายการเลยไม่ได้ไปทำบุญที่วัดเขียนเขตกับย่ากับย่าสำเภานะคะวันนี้
ครับ
แม่ก้อยธาริกาค่ะทำบุญที่วัดเขียนเขตตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะมีคุณประวิทย์มีเพื่อนๆผู้จัดนะคะแล้วก็นักแสดงค่ะไปร่วมทำบุญกับแม่ก้อยด้วยเนี่ยก็จะมีการถวายเพลพระนะคะแล้วก็ทำบุญตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนี่แหละค่ะ
ค่ะ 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 อ่ะหลานๆมีอะไรจะอวยพรคุณย่าบ้างไหมคะเอาเอาน้องกันก่อน
น้องกันหลานรัก
ขนาดรัก
ก็ย่าจ๋า สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะย่าจ๋าน้องกันรักย่าจ๋าที่สุดเลยจ้ะ
หนู
อ๋อนี่เวลาเราอยู่ในละครเราก็พูดแบบนี้เหรอ
ครับผมก็จะเรียกย่าจ๋าย่าจ๋าอะไรเงี้ยครับผมฮะ
อ๋อโอ้หลานรักได้ดูอ่ะนี่พูดขนลุกเลยนะแบบย่าจ๋าย่าจ๋า
เป็นหลานรักย่า
อ่ะ
ไม่ฟังแล้วชื่นใจนะ
ครับ
เนาะถ้าย่ามีหลานแบบนี้ย่าจ๋าย่าจ๋าอย่างนี้นะ
อืมค่ะ
อ่ะเราล่ะ
ผมจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยเป็นหลานรักหน่อย อนุโมทนาบุญกับย่าด้วยนะครับผมสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับผม
เอ อ
Happy Birthday ครับ
ค่ะอ่ะ แพรกับนิชาล่ะคะมีอะไรจะอวยพรวันเกิดได้กับแม่ก้อยธนิกาบ้างคะคุณย่าของเรา
ค่ะ
ค่ะก็สุขสันต์วันเกิดแม่ก้อยนะคะขอให้ปีนี้มีความสุขก็สุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
เออ
ค่ะก็เช่นกันค่ะขอให้แม่ก็มีความสุขมากๆแล้วก็แข็งแรงแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ
เออแล้วนี่เราได้เล่นกับแม่ก้อยเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะอันนี้ใกล้ชิดกับแม่ก้อย
ส่วนใหญ่ผมจะเข้ากับแม่ก้อยค่อนข้างบ่อยครับแล้วก็แม่ก้อยจะส่งมาเต็มที่แล้วก็คอยสอนอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ต้องไปเครียดเอ่ออยู่กับคนข้างหน้าเยอะๆแล้วก็มีอะไรก็จะช่วยกันอยู่ตลอดครับ
ค่ะ อืม อ่า อืมนะเพราะใกล้ชิดตลอดเวลา
ครับผม
ค่ะนิชาเองได้เข้ากับแม่ก้อยเยอะไหมคะ
มีเข้าซีนกับแม่ก้อยไหมนี่
ได้เข้าค่ะแต่ว่าไม่อาจจะไม่เยอะมากแต่ทุกครั้งที่เข้าคือแบบว่า ได้รับพลังงานที่แบบดีมากๆค่ะเวลาที่เล่นแล้วเอ่อรับส่งกับแม่คือแบบโหแบบ happy ดีใจมากที่ได้มาเจอแบบเอ่อนักแสดงรุ่นใหญ่ๆหลายคนเลยค่ะในเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ของแพร
ของแพ้แล้วค่ะ
แพ้
กับแม่ก้อยหนูหนูไม่ค่อยได้เข้าด้วยกันนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแบบฉากรวม
ค่ะ
เหมือนแบบว่าชาวแก๊งนครสวรรค์ของเรามารวมกันงานใดงานหนึ่งในฉาก
อืม
แล้วก็จะเป็นฉากที่แม่โยกับแม่ก้อยคือปะทะกันเรายืนอยู่ห่างๆแบบ
คู่นี้เขาเด็ดมากนะแม่โย
เออ
ใช
ทศวรรณกับแม่ก้อ่ยธนิกาก็ต้องติดตามกันด้วย
ใช่ต้องติดตามเพราะว่าโหส่งพลังมาเยอะมากๆค่ะ
เออนะอ่ะเรื่องราววาสนารักนะคะแต่ละคนจะมีวาสนากันหรือเปล่าเรื่องราวจะลงเอยกันยังไงประวัติความเป็นมาลูกเต้ามันจะมาเกี่ยวข้องกันยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็ติดตามมาได้ตอนแรกนะคะวันเสาร์นี้แล้วนะคะทางช่องสามกดสามสิบสามนะคะแต่ว่าตอนแรกนี่ก็จะเป็นในรุ่นของนักแสดงเด็กก่อน
ใช่ครับผม
เด็กๆก่อน
นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแต่ว่าก่อน